ชายวัย สี่สิบแปด นะคะ ต้องการทุนประกันที่ สอง ล้านบาทค่ะ ตัวอย่างนะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนหรือ เอ็น เอ วี เนาะ ถ้าสมมุติว่าตลาดแย่จริงๆนะคะ ติดลบเนี่ยก็ยังมีมูลค่าเหลือไว้ให้เพื่อนๆนะคะ แต่เฉลี่ยเนี่ยที่ เรา ออมเงินผ่าน เอ เอ Unit Link เนาะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย โอกาสติดลบเนี่ยแทบไม่มีนะคะ ตัวอย่างถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ ตอนเพื่อนๆอายุ ห้าสิบเอ็ด อะค่ะ ก็มีถึง สองล้านสี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็ชำระเบี้ยนะคะ ยี่สิบ งวด ถ้า พอร์ต สองเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มครองให้ได้ถึงอายุ เจ็ดสิบเก้า แต่ถ้าเราลงนานๆเนี่ย โอกาสที่จะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเทรดหุ้นหรือติดตามตลาดหุ้นตลอดเนี่ยนะคะ ตัวนี้ชำระ ยี่สิบ งวดนะคะ แล้วก็คุ้มครองไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า เส้นสีเหลืองเนี่ยค่ะ คือมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ ก็มี อยู่ที่ สองล้านสี่ เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นสีเขียวคือเงินที่ชำระไป ยี่สิบ งวดนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถเบิกถอนมูลค่าบัญชีเส้นสีเหลืองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมาใช้คืน ไม่มีเงินกู้นะคะ เพราะว่า อนาคตอะค่ะ คนจะไม่ออมเงินในธนาคารนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เริ่มต้นออมไว้กับ เอ เอ Unit Link ตั้งแต่วันนี้ค่ะ โอกาสที่พอร์ตมันจะโตอ่ะ มันก็จะช้านะคะ เพราะว่า ช่วงแรกๆมันจะมี ค่า ค่าใช้จ่ายค่ะ ในช่วง แรกๆนะคะ จะมีหักค่าใช้จ่าย แต่จากนั้นก็จะมีแค่ค่าความคุ้มครองนะคะ ก็จะทำให้พอร์ตเพื่อนๆเนี่ยค่ะ โตวันโตคืนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อายุ แปดสิบ นะคะ ก็มีถึงล้านแปด เพราะว่าอนาคตเนี่ยค่ะ มนุษย์ในยุคหน้านะคะ โอกาสที่จะอายุเกินร้อยปีเนี่ยมีแน่นอนนะคะ เนื่องจากวิวัฒนาการแพทย์เอ่ยหลายๆอย่างอาหารเอ่ยสาธารณสุขเอ่ยที่มันเข้าถึงทุกระดับชนชั้นนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆจำเป็นต้องมีเงินออมไว้ใช้ จนกว่าจะสิ้นอายุขัยนะคะ เอ เอ Unit Link ของเราเนี่ยก็สามารถเบิกถอนตัวมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนออกมาใช้ระหว่างทางนะคะ เราไม่จำเป็นต้องถอนหมด เราอาจจะถอน ทีละ ห้าพัน ทีละหมื่นก็ได้ที่เหลือก็ปล่อยให้เงินลงทุนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยู่ในตลาดหุ้นนานๆนะคะ โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็มีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆลงเงินสั้นๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการลงทุนนะคะต้องลงทุน สิบ ปี ยี่สิบ ปี มันถึงจะเห็นผลนะคะ เพื่อนๆก็ต้องแบ่งเงินให้เป็นระบบนะคะ เพื่อที่จะ เห็น มูลค่าของเงินนะคะ ว่า มันจะไปตามที่ สถิติเขาเก็บมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยคือผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีนะคะเนี่ยค่ะ ผลตอบแทนตั้งแต่ปี ห้าสาม ถึง หกสอง นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ Unit Link ของเราเนี่ยเราจะไม่ได้การันตีว่าคืนเท่านั้นเท่านี้ให้นะคะ เหมือนประกันทั่วไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เราอะค่ะ ก็จะให้ดูผลตอบแทนย้อนหลัง ที่ดำเนินการมานะคะ เนี่ยค่ะ สิบ ปีขึ้นไปก็โอกาสที่จะ ติดลบแทบไม่มีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ชิลๆเลยนะคะ อายุยืนเราก็เบิกถอนเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวนี้ชำระแค่ ยี่สิบ งวดเท่านั้นเองนะคะ ตัวตลอดชีพคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ถ้าวงเงิน สอง ล้านเนี่ย เบี้ยประกันอยู่ที่ หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะฟิกซ์ตายตัวว่าถ้าเพื่อนๆเวนคืนกรมธรรม์ปีนี้ได้เงินคืนเท่านี้นะคะ อันนี้คือเบี้ยประกันที่จ่ายไปทั้งหมด ก็เท่ากับเพื่อนๆจ่ายไม่ถึง หกหมื่น กว่าเนาะ เพราะ จ่ายไปทั้งหมดล้านสามนะคะ ก็อายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ก็คุ้มทุนแล้วนะคะ สำหรับตัว ยี่สิบ เปไลท์ค่ะ ยิ่งอายุยืนมูลค่าก็เพิ่มขึ้นนะคะ ชำระ สิบ ปีค่ะ แต่คุ้มครองทุกกรณี สอง ล้านบาท ไม่ว่าจะอุบัติเหตุ หรือ เป็นตัวเกี่ยวกับชีวิตก็ตามนะคะ ตัวนี้ วงเงิน สอง ล้านนะคะ เบี้ยประกันก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เก้ ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แต่ไม่มีเงินคืน คือเพื่อนๆจะมีสิทธิ์คุ้มครองแค่ สิบ ปีนะคะ ตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีความเสี่ยงระยะสั้น เช่น กู้เงินซื้อบ้าน ซื้อรถที่เป็นระยะสั้นๆนะคะ ว่าระหว่างทางเนี่ย เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่างน้อยก็มี สอง ล้านคืนให้กับครอบครัวนะคะ เขาเรียกว่าชั่วระยะเวลาหรือเทอมนะคะ ตัวนี้จะมีระยะเวลาจ่ายเบี้ยได้แค่ สิบ ปีค่ะ ไม่มีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ พอครบ สิบ ปีก็คือเบี้ยประกันที่จ่ายไป สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ย ก็ถือว่าหมดอายุแล้วก็จ่ายทิ้งไป ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวก็รับ สอง ล้านบาททันทีนะคะ แล้วสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ